Gumroad คืออะไรคะครู แล้วคือแบบอะไรคือ Gumroad Gumroad คือตลาดขายงานดิจิตอลนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไม Gumroad ถึงเป็นที่นิยมอะแล้วก็จริงๆอะต่างประเทศเขานิยมใช้ Gumroad กันเยอะมากนะแต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึง และและนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ป๊อปต้องออกมาพูด หน้าเว็บของ Gumroad อะค่ะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนหน้า Etsy ค่ะ มันไม่ได้เป็นเว็บที่ขายงานแบบ Etsy อะขายขายดิจิตอลแต่ว่าเว็บเขาไม่ได้ดัน product หรือว่าเอ่อมี marketing ช่วยเราอ่าก็เลยอาจจะไม่ค่อยพูดถึงแต่ฝรั่งเขาเอาไว้เก็บ email list นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ มันก็คือตลาดขายงานดิจิตอลนั่นแหละ ถ้าคุณอยากเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานดิจิตอลขาย แล้วมีมีตลาดไว้รองรับ support ตัวเองก็ทำได้เลยที่ Gumroad Gumroad ไม่เสียค่าสมัครนะคะ แล้วก็คุณเปิดปึ้งก็ลงงานอัพขายได้เลยแต่ฟังก่อน มาดูจุดเด่นของ Gumroad ก่อนค่ะนี่ไงที่บ๊อบบอกไงเริ่มขายได้เลยค่ะอ่าอยากได้ราคาเท่าไหร่คุณตั้งได้เลยแต่จะขายได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งโอเคปะแล้วมันก็ขายเหมือนเอ่อ Etsy เลยก็คือเป็นสินค้าที่ขายทั่วโลกนี่รับบัตรเครดิตเดบิตทั่วโลกอ่าแล้วก็เอ่อเอาไว้ถ้าอย่างส่วนตัวของบ๊อบเนี่ยก็เอา Gumroad ไว้เป็นเหมือนหน้าร้านรองรับการจ่ายตังค์หน้าร้านมันจะเป็นโซเชียลมีเดียอย่างบ๊อบนะนี่คือหนึ่งเหตุผลที่เอ่อบ๊อบต้องเอาออกมาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้เพราะว่ามันมีนักเรียนอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนักเรียนโดนเอ่อ report งานซึ่งไม่ได้โดนคนเดียวอะค่ะโดนกันทั้งแบบยกแก๊งเลยอะแล้วเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราโดนแกล้งอ่านักเรียนเหมือนแบบจริงๆก็น่าจะโดนแกล้งแหละแต่ก็เอาไว้ให้พวกคุณ play safe มากที่สุดอะอยากให้นักเรียนทุกคนแบบมีฐานแฟนอยู่ในกำมือของตัวเองคุณจึงต้องทำ Gumroad โอเคไหมถ้าคุณเข้าใจเทคนิค marketing มันอะคุณจะรู้ว่ามันขายได้เพราะเขาก็ขายได้กันเป็นกอบเป็นกำรับบัตรเครดิตอ่ะการจ่ายตังค์เนี่ยเหมือนเป็นระบบจ่ายตังค์ให้บ๊อบอะสมัยก่อนบ๊อบใช้เป็นแบบนั้นแล้วก็เก็บ email list อ่าแล้วก็เอ่อสินค้าก็ digital product นั่นแหละอ่ะทีนี้พอเทียบกับแพลตฟอร์มเทียบกับ Etsy เนาะ Gumroad ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนติดตามอ่าแต่ Etsy ต้องมี เอส อี โอ ถ้าคุณคุณต้องเข้าใจ เอส อี โอ Gumroad ไม่มีอะไรพวกนี้เลยเพราะว่าเอ่อเราเราไปทำเป็นโซเชียลมีเดียไม่มีค่าธรรมเนียมแต่มันมีระบบสมาชิกนะคะเนี่ยค่าธรรมเนียมต่ำอ่ะไม่ใช่ไม่มีค่าธรรมเนียมต่ำและใช้ฟรีได้โอเคก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินเป็นเรื่องปกติเนาะอ่ะสรุปโดยรวมแล้ว Gumroad เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เอาไว้ให้คุณขายงานแต่มันต้องมีเทคนิค marketing ของการขายงานด้วยอยากขายงานได้และอยู่บนตลาดออนไลน์ digital product แบบยั่งยืนคุณก็ควรจะทำ Gumroad ควบคู่กับเทคนิค marketing โซเชียลมีเดียและนั่นคือจุดประสงค์ที่ป๊อปมาสอนคลาสนี้ค่ะอ่ามาสอนคลาส Gumroad โอ้นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ป๊อปอยากให้นักเรียนของป๊อปหลายๆคนเริ่มตระหนักรู้ว่าการที่คุณเอาชีวิตไปแขวนที่ Etsy ที่เดียวมันอาจจะเสี่ยงเกินไปเราก็ควรจะมีฐานแฟนฐานลูกค้าของเราไว้เองนอกจากทำโซเชียลมีเดียแล้วคุณได้ผู้ติดตามแล้วคุณมี email list ไว้อยู่ในกำมือก็ย่อมจะดีกว่าแน่นอนมีคลาสขายดีที่ Gumroad นี่ขายดีที่ Gumroad แล้วก็วันนี้เสร็จแล้วพร้อมเรียนเผื่อใครสนใจนะคะยังได้โปร หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะแล้วก็สามารถรวมกับสองแถมหนึ่งได้นี่เอามาอวดเลยเพิ่งทำเสร็จล้วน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 เลย <laughs> มีทั้งเปิดร้านลงงานขายเก็บ email list เทคนิคการขายต่างๆนะคะเลือกสินค้าการตั้งราคาก็คือเทคนิคการขายไปทำโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการสร้าง freebie มีไม่ไม่มีอย่างเดียวคือสอนทำ product เพราะคอร์สนี้เป็นคอร์สการตลาดแล้วก็มีวางแผนให้ด้วยสอนให้คุณวางแผนสามารถคุณสามารถวางแผนตัวเองได้ด้วยที่ ChatGPT โอเคไหมก็คือในนี้มีสอนเล่าเหตุผลเล่า ข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องทำอะไร step หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดู Gumroad หน้าตา Gumroad เป็นแบบนี้แหละอ่าถ้าคุณแบบโอเคอยากจะมี spare ไว้สักหนึ่งอัน แล้วก็อยากเข้าใจหลักการขายของ Gumroad ทำให้ Gumroad ขายได้ทักไปที่ ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอด แอด ครูป๊อปได้เลย ก็บอกน้องว่าสนใจคลาส Gumroad นี่ค่ะ มันก็จะมาถึงหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้ product อ่าตะกี้นี้ถ้าใครที่มาโหลดมาโหลด product ตัวที่ป๊อปแปะฟรีไว้ให้แล้วก็จะอยู่ในนี้เห็นไหมว่ามี email list แปด list และนักเรียนที่ตะกี้แหละที่มาโหลดเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือสินค้าตัวนี้ที่ป๊อปมาปล่อยโหลดไว้นี่เผื่อใครอยากได้ลองไปดูลองเอาสินค้า ไปเป็นตัวอย่างอ่ะฉันปล่อยให้โหลดฟรีด้วยพวกเธออ่าถ้าพวกเธออยากจะไปรู้ว่าไฟล์ที่ครูทำมันเป็นยังไง ก็ลองมาโหลดฟรีได้เลยนะคะ แปะลิงก์ไว้ให้ด้วย แล้วก็แต่ถ้าใครอยากจะทำ product ชิ้นนี้อ่าชิ้นนี้ชื่อ taxing affirmation นะคะ ก็ลงคลาส taxing ได้เลย ก็ทักไปบอกแอดมินเหมือนกันว่าแอดมินขอลงคลาส taxing คู่กับ Gumroad หน่อย ได้หมดถ้าสดชื่น เอาอะไรก็ได้บอกสักอย่างหนึ่งยินดีทุกอย่างอ่ะแล้วก็สอนวิธีเก็บ marketing นะคะเอ้ยเก็บ email list อ่ะจริงๆ มันไม่ได้วิธีการไม่ได้ยากค่ะ แต่ถ้าคุณต้องเข้าใจเทคนิคก่อนว่า เราเปิด Gumroad แล้วทำยังไงให้ Gumroad ขายได้อ่าและอันนั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่อยู่ในคอร์สนี้อ่าเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะมีหนึ่งตลาดที่เอาไว้เก็บ email list มีฐานลูกค้าของคุณเอง แล้วก็ไม่ต้องขึ้นกับ Etsy อย่างเดียว หรือเว็บอื่น ๆ นะคะ ก็เข้าคลาสได้เลยค่ะ โปรเดิม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ พร้อมเอ่อสองแถมหนึ่ง ก่อนจะปรับราคา ก่อนจะไม่มี สองแถมหนึ่ง ก็รีบทักไปนะจ๊ะ นั่นเลยที่ ไลน์ แอด